รอบนี้เล่นเป็นแม่ใหญ่นั่นเองนะครับ ต้องคุยก่อนนะว่าแพทเนี้ยมันก็ถือว่าเล่นสบายนะ เพราะตัวที่แพ้เนี่ยมีหลักๆคือแคคเกอร์กับยามาโตะ ประเด็นคือดันไม่ค่อยเจอครับ พอไม่เจอมันก็เลยเล่นได้นั่นเอง แต่ตัวที่เกลียดอีกตัวก็คือนี่เลยไคโดนั่นแหละครับ อ่ะเดี๋ยวตี อุ้ย ดีนะ มองทัน เอาโดนจนได้ เนี่ยที่บอกว่าไม่ชอบไคโดก็ไอ้ตรงนี้แหละ โอเค ปล่อยช็อต ปล่อยช็อต ได้ครับ เรียบร้อยสองตัว ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยไม่ชอบมันตรงนี้นั่น ตายจนได้ ถ้าเรามีอะไรนะ ถ้าไม่โดนตัดเลือดนะครับ ยังไงก็ไม่ตายนะ แต่มันมีไงมันเลย นี่แหละเกลียดไคโดนะสำหรับแม่ใหญ่นะนะแผ่นนี้ก็อย่างอย่างที่บอกแหละ มีสามตัว แต่เจอจริงๆคือแค่ไคโด ไอยามาโตะเจอน้อยนะ อาจจะเพราะว่าคนไม่มีเพชรสุ่มไหม หรืออาจจะเวลกันยังไม่หนึ่งร้อยก็ได้นะครับ มันเป็นได้ทั้งสองปัจจัย เราเลยตอบไม่ได้ว่ามันจะอยู่ได้ยาวไหมนะฮะ โอเคไป เดี๋ยวดึงธงก่อน เดี๋ยวตอนนี้ถ้าแมตช์นี้ตามปกติผมจะเล่นธงบนก่อนนะครับ เพราะว่าเอาธงบนเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปธงล่างในหนึ่งนาทีสุดท้ายเพื่อไปยึดนะครับ แต่ทีนี้อยู่ที่สายอะไรด้วยนะ ปรับโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะ โดนตัดเลือดอีกแล้ว ปรับ อ้าว เฮ้ย อะไรวะ เอาไปหนึ่งดอกจ้า เรียบร้อย ไม่ทันว่ะ โอเค ช็อตไป เนี่ยข้อดีของแม่ใหญ่คือตรงนี้เลย เห็นไหม ถ้าเหลือครึ่งหลอดเนี่ย ยังไงก็ดึงได้นะครับ สบายสบาย เอ๊ะ <laughs> นิดเดียวก็ไม่ได้ เวลมันยังไม่ร้อยไง ถ้าเวลร้อยอ่ะ มันจะไปบวกอีกเหรียญนึง มันก็จะได้พอดี เดี๋ยวนะ เพื่อนดึงได้ รู้สึกว่าเกมนี้ข้างล่างไม่มีแชงค์นะ เอากันไม่อยู่เหรอวะ เฮ้ย ไปล็อตสองนะเว้ย ไปล็อตสองไม่ไหวจริงเหรอ โอเค เอาใหม่ เดี๋ยวเอาธงบนก่อนแล้วเดี๋ยวไปธงล่างต่อเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแพ้ละ ปล่อยให้ไปลอสเล่นนะครับ อย่าไปยุ่งนะ อ๋อ ไปลอสอยู่นี่หมด อ๋อ เข้าใจแล้ว อ่ะ งั้นปล่อยเลย ปล่อยให้เขาเขาเล่นกันไปเลยครับ ลงไปข้างล่างเพื่อเอาธงเลยเนาะ โอเค ทันป่าวะเนี่ย ที่เหลืออยู่ที่เพื่อนด้วยนะ ว่าเพื่อนจะกันข้างบนได้ไหม แต่สองตัวมีเปลอสน่าจะได้นะครับ มาไหม ยิงบีไหม โอเค บีฝั่งนู้นครับ เฮ้ย มันเชื่อมต่อไม่เสถียร เออ ก็ว่าอยู่ ทำไมมันช้าๆ ทันปะวะ ไม่น่าทันอ่ะ ไม่น่าทัน ไม่น่าทัน ยิงบีมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดึงอีกที ทันป่าวะเนี่ย นิดเดียวเอง ข้างบนก็ไม่ได้ เออ เราทำหน้าที่เราแล้วอะ คือผมว่าแล้วผมน่าจะอย่างนี้แต่ข้างบนก็อย่างที่บอกอะมันอยู่มันก็อยู่ที่ข้างข้างบนด้วยถูกไหมล่ะ ตามนั้นอย่างที่บอก เกมนี้เล่นเป็นแม่ใหญ่นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเป็น ไอ ดี รองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเหรียญเนี่ยคือเน่าๆเลยนะแบบไม่ได้มีอะไรสำคัญมากเนี่ยอะเอาให้ดูก่อน เน่าๆเลยนะครับ ไม่ดีนะ และในส่วนของซับก็แค่หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะเป็น ไอ ดี รอง เอาให้ชัดเจนก่อนนะครับ เลเวลอยู่ แปดสิบหก ดังนั้นเล่นเท่าที่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเวลร้อยอ่ะ เมื่อกี้อาจจะไม่ตายถึงขนาดนั้น เพราะว่าตัวมันน่าจะถึกกว่านี้ ถ้าสุ่มใน ไอ ดี หลักนะ มันคงไม่คงไม่ นิ่มถึงขนาดนี้แล้วกันนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่าสำหรับ patch ปัจจุบันเนี่ย แม่ใหญ่หลังจากที่ตัวเกมออกมาแล้วมี สาม ตัวคือแคคเกอร์ ยามาโตะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกตัวจัฟฟี่เนี่ย มันเรียกว่าแพ้เป็นบางจังหวะ นะครับ บางจังหวะนะ แต่ส่วนตัวถ้าเล่นบิ๊กมัมเจอฟี่ผมเฉยๆว่ะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าแพ้เพราะว่าถ้าหลบคิงคองกันได้ skill เดียวก็คือรอดแล้วอะ แล้วไอ้บิ๊กมัมเนี่ยใช้ skill สองมันก็เป็นอมตะด้วย skill หนึ่งก็เป็นอมตะอีก มันมีอมตะเยอะครับ มันเลยไม่รู้ดิสำหรับฟี่ถ้าจะโดนอย่างเดียวก็คือ หลอยมากกว่าส่วนใหญ่จะโดนหลอยนะครับ โอเค อันดับต่อมาตัวที่เกลียดคือไคโดวิ่ง อย่างเมื่อกี้ที่เห็นเลยครับ โดนตัดเลือดเมื่อไหร่ แต่วงเล็บว่าถ้าอยู่ในธงและเวลหนึ่งร้อยซับเท่ากันเนี่ย ก็ยังสามารถกันได้แม้ว่าจะโดนตัดเลือดนะครับ ก็ยังกันได้อยู่ดีสักระยะหนึ่ง มันคือมันถึกอะไคโดก็ ตีไม่เข้าเหมือนกันนะ เอากันตรงๆก่อน เพราะถ้าไคโดติดอาไฟไหม้เมื่อไหร่เนี่ย ตีแม่ใหญ่ก็เบาลงนะ เนี่ยเห็นป่ะ ความเอ่อนี่แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ความเสียหายที่ได้รับลดลงและไม่ถูกซัดปิวด้วยเมื่อเกรดธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไอตอนที่เราไปเล่นกับแม่ใหญ่เนี่ย สถานะเนี้ย มันได้อยู่แล้วครับ ยังไงมันก็ได้ครับเนี่ย มันเลยถึกไงไคโดเลยตีไม่เข้า แต่ถ้าอยู่นอกธงเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่ง แต่อยู่ในในธงแม่งเล่นลำบากว่ะ <laughs> เนาะโอเค แล้วก็ยังมีอันนี้อีกนะครับ ความเสียหายลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เมื่อความเมื่อได้รับความเสียหายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุด เช่น สมมุติว่า อ่าผมยกตัวอย่างเป็นแชงค์แล้วกัน โดนแชงค์ปาด หนึ่งหมื่นห้าพัน จะลดเหลือประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ทันที ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดสูงสุดไง โอเคไหมเนี่ยมันมีสองอย่างเนาะ แต่หลักๆก็อยู่อยู่ในธงและกันมากขึ้นนั่นแหละ เอาละอันดับต่อมาในส่วนของเหรียญเนี่ยต้องคุยก่อนนะครับว่าแม่ใหญ่เนี่ยมันเป็นเซตเป็นตัวที่ใส่ได้หลายเซตมาก คุณจะใส่สายแนววิ่งก็ได้ แนวโล่ก็ได้ แนวสายมองดอก็ได้ มองดอก็คือย่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในธงก็ได้ หรือสามไคโดก็ยังได้ มันได้หลายเซตมากครับสำหรับตัวบิ๊กมัมนะ ดังนั้นก็ใส่เซตไหนเอาที่ชอบดูที่สไตล์ไม่มีผิดถูกนะครับ อันดับต่อมาในส่วนของแม่ใหญ่เนี่ยผมต้องคุยก่อนนะครับว่าถ้าใครอยากทำซับเจ็ดแท็ก ย้ำถ้าเอาเจ็ดแท็กคือมีแท็กที่มีมนุษย์เงือกด้วย นะครับหมายความว่าแม่ใหญ่จะอยู่ในนั้นไม่ได้นะแต่แม่ใหญ่ถามว่าเป็นเวลหนึ่งร้อยและเล่นน่ะดีไหมตอบตามตรงว่าดีตั้งแต่มันมาเนี่ยจนตอนนี้เดือนห้าจะเข้าเดือนหก มันไม่ตก meta เลยนะครับณปัจจุบันสมมุติว่ากรณีที่มันตกได้ไหมได้ในกรณีของที่มียามาโตะเกลือน แต่ไม่เกลื่อนครับอยู่แรมสูงๆเจอแต่แม่ใหญ่โซโลคิงไคโดวนๆวนๆอยู่เนี่ยแชงเขียว ทั้งหมดจะวนอยู่ห้าตัวเท่านั้นหมายความว่ายังไงแม่ใหญ่ก็เล่นได้อยู่ดีครับมันเลยไม่มีปัญหาไงแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ยามาโตะเกลื่อน ตอนนั้นอาจเล่นไม่ได้แต่ไม่ได้ไปแค่แม่ใหญ่นะถ้ายามาโตะเกลื่อนโซโลไปด้วยนะครับไคโดวิ่งอาจไปด้วยเช่นกันเพราะแต่ไอสายวิ่งเนี่ยมันมันไปยากกว่าสายอื่นยกตัวอย่างเช่นอย่างแม่ใหญ่เนี่ยต้องอยู่ธงเพื่อกันใช่ไหม ยามาโตะยังไงก็มาหาที่ธงครับแต่อย่างไคโดวิ่งเนี่ยมันยังว้าไปที่อื่นได้แล้วก็ไปดึงธงต่อซึ่งมันมันแตกต่างกันแล้วสายหมัดดึงไม่ดึงไม่เร็วเท่าสายวิ่งอยู่แล้ว มันเลยเป็นตัวเดียวที่ผมมองว่าอยู่ยาวนะตัวเนี้ยถ้าสำหรับถามผมว่าตัวไหนทำบูธสามก่อนผมทำตัวนี้ครับโซโลมีผมก็ไม่ทำนะต้องทำเหมือนกันนะแต่ทีหลังไม่ มัน คือสายหมัดอะเออก็เห็นอยู่โซโลโดนฆ่าได้ตั้งหลายตัวถูกป่ะยามาโตะก็ฆ่าได้เปโรสก็ฆ่าได้แบ็กแมนยังฆ่าโซโลได้เลยครับ โรเจอร์ก็ฆ่าได้แชงก็ฆ่าได้คือแม่งมีหลายตัวมากที่ฆ่าโซโลเพราะว่าโซโลมันไม่มีการสถานะเหมือนกับลูฟี่นั่นแหละ คล้ายๆกันเลยครับหลายตัวมันฆ่าได้นะแต่ว่าคือมันมันเป็นจังหวะเออถ้าถ้าพลาดก็ตายอะไรเงี้ยถ้าไม่พลาดก็ฆ่าได้เป็นเป็นประมาณนั้นดีกว่าเอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวเราต้องมาคุยก่อนนะครับว่าเนื่องจากเดี๋ยวจะมีตัวละครใหม่สองตัวมาก็คืออุซอปกับนามิ ที่ผมแทงหวยไว้อยู่นะตอนนี้ก็คือว่ามันน่าจะเป็นสายตีไกลทั้งคู่เพราะผมไปมองจาก นามิฮอเค้กนะครับตีไกลสายฟ้าและก็อุซอปตีไกลแน่นอนประเด็นคือว่าแม่ใหญ่เนี่ย ถ้าโดนตีแล้วจะเด้งเลือด วงเล็บว่าถ้าโดนตีแล้วเด้งเลือดแต่ประเด็นก็คือว่าจะต้องเป็นการโจมตีระยะใกล้ครับ เข้าใจความหมายไหมโจมตีระยะใกล้ถึงจะเด้งเลือดแต่ไออุซอปกับนามิเนี่ยมันดันตีไกลครับหมายความว่าตียังไงแม่ใหญ่ก็เลือดไม่เด้งนะครับแม้ว่าไม่มีฟื้นฟูเลือดแม้ว่าไม่โดนตัดเลือด ก็นิ่มอยู่ดีครับ <laughs> เนี่ยคือคำตอบผมเลยตอนนี้แทงหวยลุ้นอยู่แต่ว่า ตัวที่ซวยหนักกว่านั้นอาจจะไม่ใช่แค่แม่ใหญ่ครับอาจจะมีบุ๊กด้วยก็ได้ ซึ่งเราไม่รู้ไงบุ๊กเนี่ยมันต้องอยู่ใกล้ๆถูกไหมแต่ว่าถ้าโดนตัวตีไกลตีมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยหรือยามาโตะไอ้บุ๊กเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ตัวประเด็นเนี่ยคือยามาโตะครับ ยามาโตะเนี่ยผมอยากให้เข้าใจก่อนไอ้ตัวใหม่ของมันเนี่ยก็คือว่าสมมติถ้าโดนเอ่อถ้าโจมตีแบบใกล้ๆย้ำว่าถ้าโจมตีใกล้จะโดนน้ำแข็งกัดอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจเห็นภาพตราบใดที่มีชิวตีเมื่อไหร่เราโดนน้ำแข็งกัดกรณีที่เป็นตัวตีใกล้แต่ก่อนหน้านี้ผมได้เอาดอฟามิงโก้ลงไปเล่นกับยามาโตะแล้วและดอฟามันตีไกลถูกไหม หมายความว่าทุกดอกที่ดอฟาตีไป ไม่โดนน้ำแข็งกัดหนึ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและจากส่วนตัวที่คิดว่าอุซอปกับนามิก็ตีไกล คือตัวละคร อี เอ็กซ์ กูยังไม่ออกตู้เลย ตีไกลมาสองตัวเลยน้ำแข็งกัดไม่มีผลเลยนะครับผมส่วนน้ำแข็งกัดจะมีผลได้ก็ต่อเมื่อยามาโตะใช้ skill หนึ่งใส่หรือโจมตีครั้งที่สามอะโจมตีครั้งที่สามอะมันจะทำให้น้ำแข็งกัดอีกอีกรอบหนึ่งด้วย ส่วนของ skill ที่สองเนี่ยมัน ไม่มีในส่วนของน้ำแข็งกัดเลยนะ เออที่ที่ผมลองอยู่ตอนนี้นะถ้าผิดถูกต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ที่ลองอยู่มันไม่มี มีหลักๆคือแค่ skill หนึ่งกับตีธรรมดาครั้งที่สามเท่านั้น ดังนั้นคือคือยังไงวะ มันเป็นตัวตีไกลมาคือยังไงอ่ะคือตัวมันเพิ่งมาแล้วมึง buff แล้วเหรอ <laughs> ก็ว่าคือจะ nerf เลยเหรอแบบเพิ่งเล่นเองนะเว้ยเพราะตัวหลักๆที่มันแพ้เนี่ยมีอยู่สองกรณีครับกรณีแรกคือตัวกันสถานะ กรณีที่สอง ก็คือตัวที่ตีไกลเพราะถ้าตัวตีไกลเนี่ยมีชิวก็ไม่มีปัญหาเพราะตีอีกฝ่ายก็ไม่โดนน้ำแข็งกัดไง โอเคไหมส่วนไอ้แชงเนี่ยมันไม่ติดสถานะมันรอดอยู่แล้ว มันแพ้ไม่เอ่อมันแพ้อยู่สองกรณีแล้วไอ้สองตัวใหม่จะมาคือแบบ เตรียมตัวผมบอกเลยเตรียมตัวคือตัวเพิ่งมาแม่ง nerf กันแบบดื้อๆแล้วก็ยามาโตะถามว่า มันก็ยังเล่นได้อยู่แหละมันมันก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นเออต้องเอาให้เข้าใจเห็นภาพก่อนแม้ว่าสายตีไกลตีเราตียามาโตะแล้วจะไม่โดนน้ำแข็งกัดก็ตาม แต่ว่าไอยามาโตะเนี่ยยังน้ำแข็งกัดได้อยู่ดีเพราะว่า ตีไกลไม่ได้หมายความว่าจะ กันสถานะมันแยกกันนะครับแต่มันจะแตกต่างกับไอตัวดอฟามิงโกถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันกันสถานะอันนี้มันแตกต่างกันออกไปแต่คิดว่าตัวอุซอปกับนามิไม่น่ากันสถานะ นามิถ้ากันอย่างมากคิดว่าน่าจะสายฟ้ามากกว่าส่วนอุซอปน่าจะเป็นสามชีวิต ก็เอาง่ายๆถ้าสามชีวิตก็คือตีตายใช่ไหมลุกมาต้องตีใหม่ลุกมาต้องตีใหม่ก่อนมันจะตายอีกรอบอ่ะแต่ทีนี้เราก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะตอนสองทุ่มว่า skill จะเป็นแบบไหนก็ค่อยว่ากันเนาะ